สวัสดีครับกลับมาพบหนึ่งแล้วนะครับและตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง nongneungnarak นั่นเองนะครับ ห่างหายไปนานเลยทีนี้นะครับวันนี้นะครับหนึ่งมารีวิวถังป๊อปคอร์นตัวใหม่แล้วนะครับเพราะว่า มันเป็นถังป๊อปคอร์นที่หนึ่งอยากได้มากคิดมาหลายวันเลยกว่าจะซื้อนะครับก็คือถังป๊อปคอร์นอันนี้เลย ไอรอนแมนนั่นเองนะครับโอ้ไอรอนแมนมาแบบครึ่งตัวเนาะเพราะว่าของเก่าของเขาส่วนมากก็จะเป็นแค่หัวใช่ไหมเห็นแบบมาหลายอันแล้วนะไอรอนแมนที่เป็นแค่หัว มีทั้งของ SF มีทั้งของ Major หลายเวอร์ชันมากๆเลยนะครับทีนี้ เป็นเวอร์ชันที่มีครึ่งตัวแบบนี้จะพลาดได้ยังไงล่ะนะ อันนี้นะครับเขาเป็นของ Disney นะเห็นไหม Disney เอามาขายเนาะเพราะตอนนี้ฉลอง100 ปี Disney นะครับก็จะมีแบบว่าถังป๊อปคอร์นอะไรเงี้ยออกมาขายเรื่อยๆนะครับถึงว่าไม่ได้มีหนังเกี่ยวกับเขาก็จะออกมาขายเรื่อยๆวันนี้หนึ่งเลยเลือกตัวนี้มารีวิวให้เพื่อนๆดูกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะดูกันเลยข้างหน้าเนี่ยในเมื่อมันเป็น100 ปี Disney เนาะ co กับมาเวลเห็นไหม100 ปี Disney 100 ปี มาเวล ด้านหลังนี่ด้านหลังเขาก็จะบอกว่ามันมีอะไรบ้างนะเห็นไหมเพราะว่าอันเนี้ยที่จริงมันสามารถเปิดไฟได้ที่ตานะเขาก็เลยบอกวิธีกันว่าจะเปิดตรงไหนใส่ถ่านตรงไหนมีอะไรบ้างมี on off light แล้วก็กดตรงไหนไฟจะติดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันรายละเอียดข้างในเนาะ โอเคแกะเลยดีกว่า ออกมาแล้วทุกคนออกมาแล้วนี่โอ้ สวย สวยเลยนะ แต่อันนี้ทุกคนเวลาไปเลือกนะเลือกดีๆนะเพราะว่ามันอาจจะมีตำหนิได้นะครับอันนี้หนึ่งก็เลือกมาหลายตัวแล้วเหมือนกันก็มีตำหนิเหมือนกันแต่ที่จริงอันนี้ก็มีตำหนินะแต่แบบว่า น่าจะแบบว่าน้อยที่สุดนะครับอันนี้ดูแบบช่วงหน้าเนี่ยแบบว่าโอเคพอใช้ได้ไม่มีตำหนิบางตัวแบบเป็นรอยขีด ดำๆตรงนี้เพราะสีมันถลอกนะครับ โอเค รูปทรงก็เป็นแบบนี้ครึ่งตัวนะครับครึ่งตัวเห็นไหมดูชัดๆ ด้านหลังเป็นถังป๊อปคอร์นก็เปิดได้ตรงนี้ แต่เปิดมาก็จะ เห็นนะเห็นไหมเห็นมีไฟด้านในเนาะ ส่วนตรงหัวนี่ก็มีสวิตช์ตรงนี้อีกด้านบนนี่แปะสกอตเทปมาอีกนะแปะสกอตเทปมาด้วยอ่ะไม่รู้มันคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูทีละจุดกันดีกว่าว่ามันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูรูปทรงภายนอกก่อนเลยดีกว่าว่ามันมีขนาดไซส์อะไรเท่าไหร่บ้างเนาะถ้าเกิดว่าใครดูแบบว่าดูจากรูปดูจากคลิปวิดีโอเนี่ยอาจจะมองไม่ออกนึกไม่ออกเนาะอ่ะ วัดเลยฐาน เขานะฐาน เกือบ 11 นิ้วครับ 11 นิ้ว ยาว 11 นิ้วความกว้างเนาะ ความกว้างประมาณ 6 นิ้วครึ่งนะครับ ความสูงมั่งสูงไงเดีย ความสูงนี่ประมาณ 10 นิ้วนะครับสูง 10 นิ้ว มันจะคล้ายๆตัว หลายๆตัวนะคล้ายๆตัวอุลตร้าแมนนะอุลตร้าแมนแล้วก็คล้ายๆตัวเดอะร็อกนะครับที่เป็นครึ่งตัวและมีหัวแต่ขนาดไม่เท่ากันนะหนึ่งลองวัดดูแล้วเดี๋ยวมาทำให้ดูเนาะ รูปทรงเขาเป็น พลาสติกสีแต่ที่จริงมันก็มีรอยถลอกมีรอยขูดขีดอยู่นะเป็นรอยเหมือนรอยขนแมวนะครับ มาดูด้านในเปิดปุ๊บจะเห็นว่ามันมีไฟอยู่นะตรงนี้ด้านหน้านะครับด้านหน้าตรงหน้าอกเนี่ยถ้ากดไอรอนแมนเนี่ยกดปุ๊บ มันกดได้นะเป็นสปริงปุ๊บ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าด้านในนะครับมันจะมีนี่อยู่เห็นไหมมันจะมีทั้งมีสวิตช์ตรงนี้แล้วก็สับสวิตช์ก่อนหนึ่งสับสวิตช์ก่อนหนึ่ง ก็คือมันจะเห็นว่าสับสวิตช์ขึ้นสวิตช์ลงนะตรงนี้นะ แล้วก็ด้านนี้นะครับเป็นฐานเราต้องดึงอันนี้ออกก่อน นี่ตัวคั่นถ่านออกนะมันก็จะทำให้ถ่านเนี่ยใช้งานได้ ถ่านนี้ไทยใช้ถ่านเหมือนถ่านกระดุม ของนาฬิกานะ LR44 นะครับลองกดดู ว้าวติด ดูอาจจะมองไม่เห็นเอาปิดไฟก่อน มีไฟติดเห็นไหม โอเคมีไฟติด ต่อไปเรามาดูด้านบน ด้านบนตรงหัวเนี่ยมาดูไฟตรงตากันนะไฟตรงตาเนี่ยตรงปอกตรงตาจะมีไฟด้วย เขามีสกอตเทปแปะอยู่ สกอตเทปแปะอยู่เราต้องแกะสกอตเทปออกก่อน แกะสกอตเทปแปะออกอยู่แล้วก็มันจะเห็นสวิตช์ตรงนี้เราเปิดสวิตช์เห็นไหม สวิตช์มันจะมีแบบว่าด้านหนึ่งเป็นมันจะเป็นรอยนูนเล็กๆอะเป็นกลมเฉยๆมาอันนี้กลมเฉยๆ กับอันนี้เป็นกลมที่แบบมีเหมือนมีไฟอะ เนี้ยเปิดไปอะมันก็ยังไม่ติดมะ นี่สับสวิตช์แล้วนะไฟที่ตายังไม่ติดมะ ด้านบนมันมีสวิตช์นะทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าแค่สับสวิตช์แค่นี้นะมันไม่ติดนะไฟไม่ติดอ่ะดูสับให้ดูข้างหลังนะเนี่ยอันนี้เปิดแล้วนะไม่ติดใช่ไหม นี่ปิดอันนี้เปิดไม่ติดเพราะอะไรเพราะว่าเราก็ยังไม่ดึงอันนี้ออกไงทุกคนไม่ดึงอันนี้ออกอันเนี้ย ดึงมันออกมานี่ นี่ เป็นแท่งแบบนี้เลยนะทุกคนแท่งปุ๊บจะมีไฟอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ดึงนี้ออกเหมือนกัน ติดแล้วเห็นไหมไฟติดแล้วอันนี้มัน นี่ปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์ เดี๋ยวไอ้ตรงด้านในเนี่ยมันจะมีเหมือนแท่นพลาสติกใสๆอยู่เห็นไหมเนี่ยแล้วมันพอไอเนี่ยเข้าไปโดนปุ๊บมันก็เหมือนว่าจะเป็นไฟส่องขยายไปที่ตา ใช่เปล่า โอเคนี่ที่ตาเห็นอ่ะปิดไฟก่อน เปิด ฟึบมาเปิดพร้อมกันกับหน้าอก นี่ เสียดายเนาะที่จริงมันน่าจะเป็นสีอื่นตรงนี้น่าจะเป็นสีน้ำเงินเนาะใช่ไหม นี่น่าจะเป็นตาสีแดงหรือเปล่า ที่จริง เราสามารถไปเปลี่ยนไฟได้นะใครอยากได้สีไหนก็สามารถไปเปลี่ยนไฟได้ โอเคปิด เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนมันดีไหม มันดีไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูราคากันบ้างดีกว่าดีขนาดนี้มีไฟทั้ง2จุดขนาดนี้ราคาก็แรงไม่ใช่น้อย89ทุกคน89 890 บาททุกคนจะได้ถังป๊อปคอร์นอันนี้นะครับใส่ป๊อปคอร์นได้แต่ที่จริง ก็ไม่มีใครเขาใส่ป๊อปคอร์นเนาะเขาแยกมาให้นะครับแยกเป็นได้ป๊อปคอร์นแล้วก็ได้น้ำ2แก้วซึ่งน้ำสามารถ refill ได้ด้วยนะครับ เอาเป็นว่าใครชอบตัวนี้นะก็ไปหาซื้อมาสะสมได้มันสวยมากๆเลยอ่ะอย่างที่บอกไปว่ามันมีลักษณะคล้ายๆกันใช่ไหมเดี๋ยวหนึ่งไปหยิบมาให้ดูว่าคล้ายตัวไหนเนาะ มาแล้วทุกคนนี่คล้ายตัวนี้เห็นไหม คล้ายเดอะร็อก เห็นไหมคล้ายไหม จากเรื่องซาแซมเนาะคล้ายๆซาแซม ขนาดก็พอๆกันแต่ซาแซมเล็กกว่าเห็นไหมซาแซมเล็กกว่าอ่ะอีกตัวหนึ่งก็คล้ายกับ อุลตร้าแมน นี่แต่อุลตร้าแมนเนี่ยตัวหน้าอกเล็กกว่าคอเขายาวเนาะแต่อุลตร้าแมนสูงกว่า คล้ายๆกันถ้าเอามาวางเรียงกันก็สวยเลย อ่ะ นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไปก่อนแล้วนะครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้หนึ่งด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย เอาให้เป็นโคมไฟตอนกลางคืนได้นะที่หัวเตียงก็ได้กดตรงนี้ เนาะง่ายดี แต่ตรงข้างหลังเนี่ยลำบากนิดนึงนะ